เกาหลีเหนือเป็นปัญหาที่เป็นเรื่องของความมั่นคงในภูมิภาคและเป็นความกลัวของทั่วโลกกับการเผยแพร่ของยูเรเนียมเสริมสมรรถนะระดับสูง ซึ่งสามารถนำไปใช้สร้างอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่างง่ายดายแต่เมื่อมีข้อมูลที่น่ากลัวเผยแพร่ออกมาว่าเกาหลีเหนืออาจมียูเรเนียมเสริมสมรรถนะมากถึง 2 ตันหรือ 2,000 กิโลกรัมซึ่งเป็นจำนวนที่สามารถสร้างอาวุธนิวเคลียร์ได้จำนวนมหาศาลและทำให้เกาหลีใต้ต้องเร่งรีบหาทางการการทูตเพื่อหยุดการพัฒนานิวเคลียร์ของเกาหลีเหนืออย่างเร่งด่วน นายชุงโดงยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้ได้เผยข้อมูลที่น่ากังวลและน่าตกใจว่าเกาหลีเหนือมีปริมาณยูเนียมเสริมสมรรถนะระดับสูงที่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตหัวรบนิวเคลียร์จำนวนมากถึง 2 ตันซึ่งข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันมาจากหน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ซึ่งเชื่อว่าเกาหลีเหนือมีโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมหลายแห่งรวมถึงที่ศูนย์นิวเคลียร์ยองบอนซึ่งเคยถูกระงับการใช้งานแต่ก็ได้กลับมาเดินเครื่องอีกครั้งในปี 2021 นายชุงกล่าวว่าพลูโตเนียมเพียง 5-6 กิโลกรัม ก็เพียงพอที่จะสร้างระเบิดนิวเคลียร์ได้แล้ว ดังนั้นยูเรเนียมเสริมสมรรถนะ 2,000 กิโลกรัมจึงเป็นจำนวนที่สามารถสร้างอาวุธนิวเคลียร์ได้จำนวนมหาศาลและเป็นเรื่องที่ต้องหยุดยั้งการพัฒนานิวเคลียร์ของเกาหลีเหนืออย่างเร่งด่วน แต่เมื่อมีการถามถึงวิธีการหยุดยั้งการพัฒนานิวเคลียร์ ก็ได้รับคำตอบว่ามาตรการคว่ำบาตรจะไม่เกิดผลและทางออกเดียวคือการประชุมสุดยอดระหว่างเกาหลีเหนือและสหรัฐซึ่งเป็นเรื่องที่เกาหลีเหนือได้แสดงท่าทีพร้อมที่จะเจรจากับสหรัฐแต่ก็ต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องรักษาคลังอาวุธนิวเคลียร์ไว้ เกาหลีเหนือได้ทำการทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรกในปี 2006 และถูกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติคว่ำบาตรอย่างต่อเนื่องมาตลอด แต่เกาหลีเหนือไม่เคยเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมสู่สาธารณะจนกระทั่งเดือนกันยายนที่ผ่านมาทำให้ข้อมูลนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลและน่าตกใจ แต่ข้อมูลนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่มีความเป็นจริงและไม่เป็นจริงอยู่เหนือกว่าซึ่งทำให้เกิดความคิดเห็นและความคิดของผู้คนแตกต่างกันและเป็นเรื่องที่ต้องมีการติดตามและติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง เพื่อรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเกาหลีเหนือและความมั่นคงในภูมิภาคในอนาคต